ສະບາຍດີໂຮງຮຽນ ມສ ຊົນເຜົ່າແຂວງບໍ່ແກ້ວເດີ. ມື້ນີ້ວັນທີ 9 ເດືອນ 1 ມີລູກສິດຈາກໂຮງຮຽນຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນຊິມາມອບດີໂດເນາະ ຈະມາແຈກດີໂດໃຫ້ນ້ອງໆນັກຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນເຮົາ ລູກສິດເກົ່າ ແຕ່ຄູອໍກໍບໍ່ໄດ້ສອນເນາະ. ນີ້ໆ ກ່ອນຈະແຈກນະພວກນ້ອງ ຢືນລຽນແຖວກ່ອນ ລຽນແຖວກ່ອນ ໃຫ້ເຂົາລຽນແຖວກ່ອນ ໃຫ້ງາມໆກ່ອນ.
ລຽນແຖວກ່ອນ.
ເວລາຮັບເຄື່ອງນຳຜູ້ໃຫ້ນະ ເຮັດແນວໃດ ເຮົາເຮັດແນວໃດ ລຽງແຖວກ່ອນລູກ ລຽງແຖວ. ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ລຽງແຖວບໍ່ໃຫ້ເດີ. ລຽນແຖວງາມໆກ່ອນ. ແຕ່ລະເທື່ອນະບໍ່ລຽງແຖວ ລຽງແຖວກ່ອນ ລຽງແຖວກ່ອນ. ທັງໝົດຈັດແຖວຫັ້ນນະ. ນົບງາມໆ ຖ້າໄດ້ແລ້ວກໍອອກມາ ລຽງ.
ຄ່ອຍມາເອົາອີກລອບສອງເດີ ຖ້າເຫຼືອເດ້.
ຖ້າເຫຼືອແລ້ວຄ່ອຍມາເອົາລອບສອງ. ລຽງແຖວກ່ອນເດີລູກເດີ. ນົບງາມໆແດ່ ເພິ່ນເອົາເຄື່ອງໃຫ້ຫັ້ນນະ. ນົບງາມໆ ນົບງາມໆ ເຮັດແນວໃດ? ເອີ ແນວນັ້ນແຫຼະ. ເອີ ແນວໃດອາຈານສອນຕະຫຼອດ.
ມາມໍ່ໆກໍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງ ມາມໍ່ໆເລີຍ ມາມໍ່ໆ. ມາມໍ່ໆເລີຍ.
ຜູ້ໃດໄດ້ແລ້ວກໍອອກມາ ຜູ້ໃດຍັງບໍ່ໄດ້ລະຕໍ່ຄິວເດີ ລຽນຄິວເດີ ຕໍ່ຄິວເດີ. ໃຫ້ໄດ້ບອກໄດ້ສອນຕະຫຼອດ. ເອົາຊອກກັບຈັນຫ່ວງ. ຊື່ຫຍັງນະ?
ວົງພະຈັນ ທີມງານຂອງທ້າວວົງພະຈັນ.
ທີມງານຂອງອັນທ້າວວົງພະຈັນເນາະ ລູກສິດເກົ່າຜູ້ນີ້ຕິ?
ແມ່ນລະ.
ອໍ ນີ້ ລູກສິດເກົ່າເພິ່ນກໍບໍ່ລືມໂຮງຮຽນເນາະ ບໍ່ລືມບ່ອນຢູ່ບ່ອນທີ່ເຄີຍຮ່ຳຮຽນ. ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເອີ້ນວ່ານັກຮຽນບໍ່ລືມບຸນຄຸນ. ໃໝ່.
ມາ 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 ມາ
ນົບງາມໆ ລູກ ນົບງາມໆ.
ບັດເຮົາ ບັດນັ້ນຄົບແລ້ວຈຶ່ງມາເອົາອີກລອບສອງເດີ. ເອົາ
ໄປແມ່ລູກ ໄປແລ້ວກໍໄປເບິ່ງຮ້ານ. ຕໍ່ຄິວເດີ ຕໍ່ຄິວ.
แตงโมได้จักกล่องละแตงโม <laughs> ได้ซองอันได้เจ้านะ
มาเด้อมาเด้อดีโดเด้อใครเลยใครเลย
ฮะ
วันหนึ่ง2,000
อ๋อไปบล็อกจนห่วงแม่
เอาอีกเหรอ ขอบใจได้ลูก
ไปบล็อกจนห่วงแล้วก็
ซอยแจ็คเลยก็ได้มาซอยแจ็คกันเลยไหม
ไป เฝ้า
มาแม่มาซอยแจ็คนี่
ถ้าว่าใดอีกอันหนึงแล้วอาจารย์ค่อยเอิ้น
มาเอาเลย
ไป
เข้ามาบ่ต้องอาย
เข้ามาเด้อผู้ใดยังบ่ได้แล้วเข้ามานั่นได้แล้วผู้ใดได้แล้วก็บ่ต้องเอามาเด้อ
ทำไมตะกี้ได้ยินเสียงแกงนี่มาแล้วเด้มาก่อนหมู่เด้
<laughs> ดีแล้วเนาะได้
มาเด้อพยังบ่ได้นะ
เรียนจบมาแล้วได้ดีแล้วก็มาช่วยเหลือ เป็นตัวอย่างที่ดี
คือว่าครบไว้ใช่ปะ
ป้าทบผมล้น
เอารถคุณ
บอกเขาจะมาเอาอีกไหมยังเลือกบักไอ้ไล่
มาเอาไว้ของเรายังอยู่ไหนไว้
มาเอาอีกมามาเอาอีกมาเอาอีก
ตีแกงอีกไปตีแกงอีกไป
มาเอาอีกมาเอาอีก
ฟ้าใสฟ้าใสลูกมาเอาดีโดก่อน
เอา อีกเด้อ เอามาเอาอีก
ได้แล้ว
เอา
ตีแกงตีแกงสุด
ไป ได้แล้วก็อ้อมไปเลย
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเจ เลียนคิวก่อน ป้ายุ่มยุ่มแล้วบัดนี้นะบูผู้ใดได้ผู้ใดผู้ใด
ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว เอามาเอา เอาซองบ่เอาไปแจกเลย
แม่ กินละทิมซะทิมทรายเด้ออย่าทิมซะทิมทรายเด้อ
เอา
กินแล้วไปทิมอยู่ ที่ทางที่เหยื่อไหม
โอเคได้แล้วออกไปเลย เอา
ผู้ใดได้แล้วก็ออกมาผู้ใดยังบ่ได้ละเลี้ยงต่อคิว
อันนี้ได้จะกว่าละ เอาซ่องเลย อันนี้ได้จะกว่าละ
อาโซ่
บ่ได้
แม่แหละแม่แหละไปเอาแล้วก็แม่แหละไป เอาบ่เอาแล้วก็บ่เอาจะห่วงบ่เอาก็บ่เอา น้องก็ยัก ได้ก็ไปเอาอีก ได้ผู้ละซอง อันนี้แหละลูกศิษย์ได้ดีครูอาจารย์ก็ดีใจ
นี่ดูได้แล้ว
ได้ดีแล้วก็บ่ลืมโรงเรียน บ่ลืมครูบ่ลืมอาจารย์บ่ลืม ถิ่นเคยอยู่เคยกิน
นี่ดู
มาแจกน้องแจกนุ่ง
พอไปแจกกัน
จับ
นี่ดูได้จักกันแล้ว
ผู้ใดยังบ่ได้ละเข้ามาเอาเด้อลูกเด้อ
เบ็ดไหม
บ่ต้องอายบ่ต้องอายเวลาฮับเครื่องนะเฮ็ดอะไร
มาเอาเลย
เน่มื้อ สมัยแต่ก่อนน่ะเราก็เป็นนักเรียนคือพวกน้องนี่แหละเข้าเรียนอยู่นี่ ตั้งใจเรียนจบมาได้ดิบได้ดีก็มาช่วยเหลือพวกน้อง
นี่ดูได้
ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเด้อ
น้ำเล็กน้ำใหญ่น้ำน้อยกันเป็นยัง
อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่า น้ำใจ
เอาอันนี้ได้จักกันแล้ว
กตัญญูฮู้คุณ
เอายังไม่เห็นช่องกันแล้วอันนี้ดู ช่องอัน โอเค อันนี้ดู
สุกสาคนมาเอาซ้ำเทื่อแล้ว
อันหนึ่ง
มายังบ่หมดเท่านี้มันคือมามันคนมาจ้าง
อันอยู่หอพักพุ่นน่ะ ยังซ่องคนน่ะอาย จนห่วงกับ นางดาวกับนางอันนั้นบ่เอา
ครบแล้วดิ
ฮ่าสามอันแล้วเจ้า
ครบหมดแล้วดิ
อย่างล่าอยู่นี้งั้นก็คือบ่อ่าน
ถ้าเข้าบ่มาบางคนก็บ่มาอาย
เอาเลยเอา
อายก็บ่ได้กิน
มีโปรโมชั่นด้วยค่อยมานำลังนี่ได้ไล่กว่าหมู่เด้
เมียนะวะ
<laughs> ผู้ใดอายก็บ่ได้กิน ผู้ใดบ่อายก็มาเอาอีก
เอาไว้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 
<laughs> มาแม่ มาไหมมาไหม
อันนี้ได้จากกันแล้ว
เอาคิดเอาแม่
อันนี้แหละนักเรียนชนเผ่านะผู้อายก็อายแท้ อายว่า
โอ้สมัยตะกี้นี่บ่อายได้สมัยตะกี้
<laughs> เวลาเอาเครื่องเอาของนะอาจารย์บอกนะนบเด้
อ่ะน้องทางล่างนะ
ก็เลี้ยงบนพระจันทร์
นบงามๆ
ไปดิอาจารย์ไปดิ
สบายดีเอาอยู่ดีมีแฮง ดีใจนำ
หมดครบแล้วดิเอา
มาสามคนนี่หน่อย
มันพอดีไปเวียกมาเลยก็เลยมาแวะเนี่ย
เออ บ่โดนก็มาเยี่ยมมายามเดี๋ยว
สุดแล้วก็มา
เดินเดินเดินมาเทื่อหนึ่งหน่อยเนาะ
แต่ว่าได้ยินเด็กน้อยเขาว่าอยู่ว่ามาแจกอีโด
เดินเดินมาเทื่อหนึ่ง
อันนี้ครบหมดแล้วดิ
เดินเดินมาตลอดเดิน
กิติ๊กติงโม
น้องกินบังนึงไปแล้วเนี่ย
ไปสามอันพุ่นนี่
อย่าดีไอ
<laughs> ยาดีไออาทิตย์ไปเอาลูก
อันนี้อาจารย์
ทิศไปเอาแม่ไป
นี่ไปเอาเลยที่ไปเอา
ทิศไปเอาไป
ไปเอาแล้วแม่ดิโด้ค่ะ
ไปเอากันนู่นจ้ามารุ่นหันกับเขาเตะมันกำลังมาหัน
นบนะลูก
เอาแจกเขาจ้ะ
เอาทอ
มาเอาให้บ่ได้แล้วมาเอาไอ้บ่ได้แล้วมาเอา
ว่ามันก็จะได้ครบ
กินเต็มไส้กลางเดินเลยเมื่อกี้หาย
กินละเมียนพร้อมบ้าฮ่าโธ่
เอามาเอาให้ยัง
เล็กน้อย
นี่ จะเตะบ้านนี่เนาะ
เล็กน้อยบางคนบ่ฮู้เฮาเอิ้นอายเนาะอ้าวอาจารย์ อาจารย์เป็นเอื้อยเขาคือเอิ้นเขาอายโอ้ยเพิ่นฮักเพิ่นแพง
เอา
บ่ต่างหยังกับเฮาเอิ้นลูกคั่นแหละเฮาก็เอิ้นอายเนาะเฮาเอิ้นน้องเฮาก็เอิ้นอายเขาบ่ฮู้
มาเอาที่ก็ได้อยากได้นะเอา
โอ้ค่อยๆค่อยๆ
<laughs> หุ่น
ยัดกันเลย
<laughs>
นี่กินละเมียนพร้อมเด้อ
กินละเมียนเด้อ <laughs> อันผู้ใหญ่อันเตะบานพุ่นบ่เอา
เก็บแล้วกำนัดด้วย
<laughs> กินละเมียนเด้อเก็บขี้เหงื่อเด้อ
เอาโอ้ขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้อ
มีแห้งได้ไฟมัน มีโศกมีลาภ
อยู่ดีมีแฮงมีโศกมีลาภ ถึงห้วยรวยเบอร์ <laughs>
ให้ลำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยเด้อน้องๆนุ่งๆที่มา
ได้ไฟมันให้มันของมันแขว
เดินทางตลอดปลอดภัย ขาใดค่ายม่าน
เขาอยู่หลายอาทิตย์นี้
ซื้อเลก็ให้ทึก
อาทิตย์หน้าเขาอีเซ็ง
<laughs> นี่แหละโรงเรียนเฮา ดนๆ
พอดีบ่ได้เกี่ยมยังมาเลยไปเวียงมากันเลยเอามาแวะเบิ่ง
มาเทื่อนึง เป็นลูกศิษย์ของ
เกี่ยมหน้า
ไม่เบี่ยงใส่ละ
อยู่ตำเพิ่งเนี่ยไปๆมาๆเนาะ
โรงเรียนอยู่นี่เนาะ
เออ
เวียกอยู่นอก
ของครูอาจารย์
ญี่ปุ่นนั่นพอดีพอดี
แต่ว่าเพิ่นจบ
นั่นแหละ
รุ่นหยัง
โรงเรียนเขาแต่ม.4 เนี่ย
อ๋อมาซี่เนาะ
เมื่อกี้เราไปต่ออยู่เวียง
แม่นไปอยู่เวียงแล้วก็
ไปต่ออยู่เวียง
ที่ความอาจารย์ร้านอยู่
ต่อไปต่อ
จบ
orlada
มาอยู่
กระเจห้องน้ำ
กระเจใช้ห้องน้ำ
บ่ได้ใส่
ไม่ใช่นะอยู่ทาง
ไปเข้าไหน
อยู่ทางคุณอยู่ทางความ
บ๊ายบายกล้องแม่
คนอะไรลูก
แซ่บ
แตงโมรู้แซ่บบ่
แตงโมแซ่บบ่ลูก
ให้ดีๆให้ดีๆ
หืม ป้าแคว
แซ่บก็เบิ่งกล้องคุณโอ้
หุ่นอันเดียวจะมีอัน
ไม่แหละ
หุ่นเขาเตะบานเบิ้งบ้านนั้นจนนั้นลอกมอกออกหมดพุด <laughs> เบิ้งบ้าน
เฮียน
อันนั้น
อยู่ห้องเราอัน กลางท่านเด็ก ไม่
นั่นก็เตะบาน
เพียงแต่เพียง
มักบานก็ทะลอกออกหมด
ได้เที่ยวไปเที่ยวมา
ดีใจ
หุ่น มีผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเพิ่นว่าสิฝากมักบานฝากอัน อุปกรณ์กีฬานี่แหละมาให้แต่ยังบ่ฮอดเทื่อ
ตัวชุดกีฬามันเก่าเท่าไหร่
ลูกศิษย์ดีใจได้ที่ได้ยินคำนี้จากลูกศิษย์ <laughs> บ่มีครูอาจารย์ก็บ่มีทุกมื้อนี้ นี่แหละอาจารย์เว้าตลอด บางเทื่อนะเว้า
กลับไปตำรวจ
ถ้ามื้อนี้พวกน้องบ่เข้าใจยังบ่ฮู้เทื่อแล้วมื้อหน้าพวกน้องฮักจะคิดออกคิดออกมื้อใดเราค่อยเห็นหน้าอาจารย์มักเว้าให้เขา
ตอนนั้นเฮียนกับขี้คร้านเฮียน
<laughs> ตอนเรียนก็ขี้คร้านเรียนอีก
บ่อันค้านแต่ว่าอ่านได้อยู่ตลอด
<laughs> เนาะทุกคนมืดแล้วเดี๋ยวจบคลิป
ดีได้
ก่อนฝากกดติดตามกดไลค์พบกันคลิปหน้า
บางคนค้านเราอ่านบ่ได้